ทุกคนครับวันนี้พามาถนนบรรทัดทองอีกครั้งหนึ่งนะ ถนนเนี้ยมีอาหารหลากหลายมากๆ เป็นแหล่งรวม คนที่รับประทานอาหารมื้อเย็นนะครับ ขอย้ำตรงนี้ว่าถ้ามามื้อกลางวันจะไม่ค่อยเห็นร้านค้าเท่าไหร่นี่ วันนี้เรามากินหมูกระทะตั้งหยู่ ตั้งหยู่เนี่ยอยู่ตรงหัวมุมเลยนะใกล้ๆโรงเรียน ศรีตบุตรนะศรีตบุตรเดินมาเลยมาตรงสี่แยกเนี่ยก็จะมาถึงตรงนี้จะเป็นร้านตั้งหยู่นะครับ นี่โอ้กล้องสั่นนิดนึง <laughs> นะน้ำจิ้มขอบอกเลยว่าน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยที่ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็เมนูมีให้สั่งเนี่ยหลากหลาย แต่วันนี้เราสั่งเมนูที่เรียกว่า3หมู ในหนึ่งเมนูเนี่ยเขาจะใส่ในจานหนึ่งเนี่ยเขาจะใส่หมูมา3อย่างนี่เลย มีทั้งหมูหมักหมูสไลด์แล้วก็หมู3ชั้น แถมผักมาด้วยอีก1จานนะครับ ราคาน่าจะ200กว่าบาทประมาณนี้นะ เตาก็ดีเตาเนี่ยย่างแล้วไม่มีการติดนะครับ เตาเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันด้วย ไม่ต้องใส่มันหมูด้วย สามารถย่างได้เลย ไม่มีการติดเติมผักได้เต็มที่นะครับ อร่อยมากๆครับร้านนี้ขอให้มาลองเลย ตั้งหยู่บรรทัดทองครับ